สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดูนี่ครับ เขามาที่คอนกรีตเนาะมาตีแบบไปดูกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยว เขาจะทำยังไงแล้วเนาะนี่ใช้รถไถนะครับ เอฟ ซี มาถาดดัน แล้วก็ดันให้มันไม่เป็นหลุมเป็นบ่อเนาะแล้วก็นะครับ เอฟ ซี ก็มาดูกัน ว่าวันนี้ เขามาทำถนนหนทางนี่ครับ เอฟ ซี มาเทไว้เทคอนกรีตวันพรุ่งนี้เนาะสงสัยจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี เขามาทำแล้วเนาะนี่ไวเมดนะครับ เอฟ ซี นี่ตรงนี้นี่ ใส่ท่อระบายน้ำด้วยนะครับ เอฟ ซี ก็กลัวน้ำมันขังเนาะขังสวนยางพาราก็เอาท่อมาลงนี่ครับระบายน้ำลงไปนู่นนะครับ เอฟ ซี โอ้นี่ครับ ปู นี่ ตีแบบ ตีแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เอาทรายมาโรยหน้าเนาะนี่ครับ เรียบร้อย ตีแบบวันนี้นะครับ เอฟ ซี ทำวันนี้เลยเสร็จแล้วเหลือแต่เทพื้นนะครับ เอฟ ซี ปูไวเมดเนาะปูไวเมดแล้วก็เทเนาะนี่ครับ เอาทรายมาเทได้ ไม่รู้ว่าเขาจะเทถึงไหนเนาะแถวนี้นะครับ เอฟ ซี จะถึงนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็รออีก วันพรุ่งนี้ลุ้นว่าเขาจะมาเทพื้น เทปูนเทถนนหนทางหรือเปล่าเนาะครับ เอฟ ซี มาดูกันเขาทำโอ้รวดเร็วเนาะช่างเขาก็กลับบ้านแล้วนะครับ เอฟ ซี เอาทรายมาโรยหน้าแล้วนะครับ เอฟ ซี ตีแบบเรียบร้อย เหลือแต่ทางเข้าตรงนั้นนะ เอฟ ซี เนาะก็ปล่อยไว้ก่อน ไว้เดิน ไว้ให้รถวิ่งเข้าวิ่งออกได้นะครับ เอฟ ซี อืมก็นี่ครับ สุดยอดเจ๋งเร็วจริงๆนะครับ เอฟ ซี ตีแบบวันนี้นี่ครึ่งวันเสร็จเทวันพรุ่งนี้เต็มเทนะครับเทอ่ะรอดูวันพรุ่งนี้เนาะว่าเทแบบตีเทพื้นนี่เทปูนนี่ครับ มันจะใช้รถเนาะเทนะครับ เอฟ ซี มันจะเร็วเขาต้องก็วันใหม่ก็จะเอาตรงโค้งนี้ ไปนู่นนะครับ เอฟ ซี ไปถึงตรงที่มันเทคอนกรีตขึ้นมาเนาะนี่ครับ ก็โค้งนี้เนาะ นี่ครับ โค้งนี้ นี่ครับไวเมดเนาะ เอฟ ซี โอ้เอา นี่ครับรถไถก็วิ่งมานะครับมาจาก ขน มาจาก ปลูกมันเนาะ ขุดมัน ก็วันพรุ่งนี้ก็ โอ้ว่าทีนี้ผม ก็จะมี ทางคอนกรีต ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เอฟ ซี โน่นแหละครับ เอฟ ซี ไปถึงโน่นแล้ว ประมาณร้อยกว่าเมตร นะครับ เอฟ ซี เนาะ อันนี้ท่อระบายน้ำเนาะ นี่ครับ เอาฝังไว้ไม่ให้มัน น้ำขังตรงสวนยางย่าหนิงเนาะ เห็นไหมครับรถไถมาแล้วนี่ นี่นี่นี่ อ่ะวันพรุ่งนี้เขาก็จะมาเทเนาะ อ่ะนี่ครับ พา เอฟ ซี มาเลาะดู ถนนหนทางเนาะ เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้ ว่าอีกไม่นานหรอกนะครับ เอฟ ซี เนาะก็จะ เทมาจากตรงโน้นเนาะ จากเสาไฟเลยเสาไฟนิดนึงนะครับ เอฟ ซี ไปนิดนึงเนาะก็มาถึงตรงนี้ ไปนี่นะครับ เอฟ ซี โน่นไปตรงที่รถ ใกล้จะถึงรถ ขึ้นคอนกรีตเนาะถนนคอนกรีตนะครับ เอฟ ซี โอ้โค้ง สุดยอด โค้งเนี่ย อ่านี่ครับมา ชมกัน ว่า วันพรุ่งนี้เนี่ยสงสัย จะ ได้ขึ้นไป ขึ้นมา มารอถ่ายคลิปให้ดูเนาะ เวลาเขาทอเทคอนกรีตนะครับเขาจะใช้รถ โม่ปูนใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี มาเท วันพรุ่งนี้เขาก็จะ เทแล้วก็ ตีแบบไปอีกเนาะตีแบบรอไว้ ปูไว้เมตร วันใหม่ก็มาเทอีกนะครับ เอฟ ซี เขาทำไง ทั้ง ตีแบบ วางแบบตีแบบนี่ครับ เอฟ ซี ครึ่งวัน ทราย ทรายลุยหน้านี่ก็ครึ่งวันเนาะ วันพรุ่งนี้ก็เหลือแต่ปูไวเมียนแล้วก็เทเนาะ นี่ครับตรงโค้งเข้าบ้านแม่มาต่อย เขาก็จะไม่ให้ ไม่ ได้ตีแบบเนาะเพราะว่า เอาไว้ให้รถวิ่งออกวิ่งเข้านะครับ เอฟ ซี ตอน เขามาทำนะครับ เอฟ ซี ผมไม่อยู่เนาะ ผมไม่ได้อยู่บ้านเนาะผมไป เลาะเล่นเนาะเดินเล่นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ เห็น วันพรุ่งนี้ค่อย ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับพี่ตอน เขาเทปูนเนาะ ว่า จะสวยงามขนาดไหนเนาะเพราะว่าช่างเขามา ขนาดเก่งขนาดนี้นะครับพี่เนาะเอา คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แจ๋วสุดยอด ถนนคอนกรีต